สามารถพยัคฆ์อรุณยิม เออฝรั่งเศสครับฝรั่งเศสฝรั่งเศสนะครับเนี่ยฝรั่งเศส อืมเด็กเล็กเด็กโตเรียนได้ครับ นี่จากฝรั่งเศสเหมือนกัน จากฝรั่งเศสจากฝรั่งเศสนี่ก็จากฝรั่งเศสเหมือนกันเนี่ยมาจากฝรั่งเศส นี่เด็กโตเด็กโตมาจากฝรั่งเศส จากฝรั่งเศสครับจากฝรั่งเศสแล้วแล้วแล้ว
อย่าไปก้มตัวลงแบบนี้เขาก็รู้เลยเราหมด
นี่ก็จากฝรั่งเศสจากฝรั่งเศส มาจากฝรั่งเศสวะ อ่าฝรั่งเศส
บังชู บังชู
นะครับ เด็กเล็กเด็กโตเรียนได้นะครับอืมนี่ครับฝรั่งเศสเหมือนกัน วันนี้มีแต่ฝรั่งเศสนะ นี่ฝรั่งเศสฝรั่งเศสฝรั่งเศส
การกินทั้งค่ายเลยเนี่ย
ฮะ
การกินทั้งค่ายเลยเนี่ย เร็ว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 
กิน กินคู่กล้องก่อนเพื่อน
การกินทั้งค่ายเหรอ เร็ว ลงไป ลงไป
ห้ามเป็นไข้นะ ฮะ ห้ามเป็นไข้นะ งวดนี้ห้ามเป็นไข้นะ หญิงชายเรียนได้ครับมาเรียนได้ครับที่ค่ายสามารถพยัคฆ์อรุณยิม ปั๊บ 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 ฮะ อะไรนะ คู่โมนั่นเขาจะยกเราคู่โมนั่นอเล็กมันจะยกเราวะ ออกดิออกก่อนเขาดิโอ้ยเขาไม่ออกยึกยักยึกยักอยู่เราออกก่อนเขาเลยไม่ต้องไปรอรับเขาออกก่อนเลย เออ พอเขายึกยักออกก่อนเลยออกไม่ต้องไปรอบังอีกออกไปก่อนเลยออกแข้งไปก่อนเลย เออกูเซียนยึกออกก่อนเลยเอาออกก่อนเลยเออถีบก็ได้เตะก็ได้ ไม่ต้องไปรอบังเขา เขายึกออกเลยเขายึกออกเลย หมู พ่อละบ่ จังยกละ หมูวิลเลียมจังยกละจังยกละ นี่จังยกละ
ครบแล้ว
บัวเนี่ยจังยกละ เดี๋ยวค่อยเตะค่อยเตะแล้วคุณดอง วิลเลียมเข้าสอบไปเลยวิลเลียม วิลเลียม เข้าสอบไปเลย วิลเลียมเล่นกับสอบไปเลยแล้วไปเลยหาขุมหมูแล้ว ฝรั่งเศสครับมาจากฝรั่งเศสครับ ครูบอกให้ถ่ายครู ไม่ไม่พอละ เองเตรียมมาเตะเป้าเลย อืมเตรียมเตะเป้า เดี๋ยวเตะเป้า นะ พร้อมยังอ่ะ พร้อมยัง
รอหมดยกนี้ก่อน
อืม อืม ขึ้นมา ขึ้นมาเป็นรองอีกโอ้โหเนี่ยซ้อมไปกินเลยวันนี้ นะ ขึ้นมาเป็นรองเขาอีกนะเออ ดูกูเซียนด้วย
เร็ว
นะครับสนใจมาเรียนได้นะครับ สายไหมสามสิบเอ็ดครับ สายไหมสามสิบเอ็ด
ชิคชิคชิค อัพเอ้ยว้าวว้าวอ้าวว้าวว้าวไอ้ อ้าวว้าวไอ้ ไอ้ ที่ ปัดที่ ไอ้ ไอ้ ไอ้ครับ ไอ้อัพไอ้อัพคิก ฮับพัน อัพพันทูทีอัพพันทูทีไอ้อัพพัน อัพอัพ อัพเอ้า อัพพัน อัพพันทู อัพอัพอัพคิกฮับอัพคิก ฮับ ฮับอัพคิกอัพอัพอัพคิก ฮับพุทคิกที ฮันพุทคิก พี่โอ้ อัพนัก พี่โอ้ย นี่นี่ไอ้ครับ พี่อัพบอก ไอ้อัพอัพไอ้ วัก ไอ้ ที่อัพ ที่ไอ้ ไอ้ บอกบอกบอก
สนใจมาเรียนได้นะครับ สามารถพยัคฆ์อรุณยิมครับ สายไหมสามสิบเอ็ดครับ เข้ามาสุดซอยอยู่ซ้ายมือครับ สามารถพยัคฆ์อรุณยิม